สบายดีพี่น้องสบายดี FC เบิดสุขุสุคนเนาะที่เขามาหับส้มซ่องบ่าวดาว มื้อนี้ก็ลุยให้ใหญ่พี่น้องเอ้ย ให้น้อยดำแล้วเกือบเบิดแล้วนะเฮาเหลือแต่ตะกะ มื้อนี้ตลาดพุ่มพวงเพิ่นมา เสิร์ฟถึงอันให้หน้าเลย มื้อนะเพิ่นก็มาบ่ได้มาจักมื้อแหละ 3-4 มื้อแล้วบ่
สี่มือแล้ว
4 มื้อแล้ว
สี่มืออยู่ดำนา
อยู่ดำนาคือกันบ่
แม่น
แล้วแล้วจุมเจ้า
เบิดกะยาว
อ๋อเบิดกายาวแล้ว
แม่น
น้องหลีดเอายัง
เหนียว
น้องเนยเด้สะใช่แหละน้องเนยนะ แล่นไปเอาเงินนำไม่เฒ่า <laughs> เงิน น้องเนยสิกินยังเนาะ
ยังเลือกบ่ได้อยู่
เอาไปเลยไปเลยเอาไปกินเลยเดี๋ยวแม่น้ำใจน้ำหลัง
เขาสิเอาอันนี้บ่
สิเอาผัดหมี่บ่ ไข่พะโล้บ่ บ่หูน้ำน้องเนย ฮะ
และอันนี้
เอาดูแล้วอยากได้กะ
รู้บ่
พะโล้นะเท่าไหร่
ฮัลโหล6,000 กีบ
อ๋อ
อันจะพัน
อันจัก
มา 5,000
อัน5,000นั่นตัวหู เอาแม่เอาตัวใดลูก
ผม
<laughs> มอมแมมแหน่จักหน่อยฮะก็ขึ้นมาแต่ให้นะ
เอาบ่ เอาแบบนี้
บ่มีข้าวปุ้นบ่พ่อค่ะ
หาคนมี มัน5,000นะ เนาะ
เอาตัวใดเด้
เออ
เอาบ่อันนั้นเต้าหู้สบ่ร้อย เอาตัวใด อื้อ
ขอบใ
ใจ
ลืมเงินลืมจ่ายเงิน
จ ใจ
เอาอีกแล้วแม่อย่างหนึ่งลูกเดี๋ยวแม่น้ำใจให้
เอาเนี่ย
เอาขึ้นไปกินอยู่เถียง
เอาหาเอิญกันได้ไหม
เดี๋ยวใช้กระตาไว้เหรอร้อย เรียกกระตาอันน่ะ เป็นเท่าไรล่ะทางน้องดีเราไปนะ
11
11เนาะ เรียกเอาอีกอย่างหนึ่ง นี่เอาตัวนี้ นี่ข้าวปาดข้าวปีดนี่ เรียกร้อยนี่ สีเขียวๆพูดทางผูกทางในผูก
เอาตัวนี้
ตัวนี้บ่ มาตัวนี้
แล้วมันนำซื้อให้ โดย
นี่เป็น16,000 กีบ
16,000เนาะ
เลย
น้องเนย ไปอยู่น้ำลาวเลย2 มื้อจังมา <laughs> บอดอกแล้วอ่ะ ข้าวปุ้นเอาข้าวปุ้นให้ในถุงหนึ่ง
เลย
บักถั่วมัดหนึ่ง บักถั่วเฮาก็มีอยู่แต่ว่าเฮาสีบยาไป
เอ๊ะจะอันสองสามสี่
มาเท่าไดถั่ว
5,000
มัน5,000บ่
อืม
เอาอีกมัดหนึ่งก็ได้
เลย
โอ้ยพอแหละพอขาย
เออ
พอดีตามละเรือกะเหี่ยว
อืม
เอายังเนาะเอาข้าวจีใส่นมให้หน่อยอยากกิน
เลย
ก้อนเท่าไหร่
กินกับ
สามก้อน10,000
3 ก้อน 10,000
อืม
เอา3 ก้อน ชื่ออิหยังอันนั้นลูก ขี้ต้มออกนะพ่อเพิ่นสิเอาข้าวจีให้ เอาพริกในถุงเท่าไหร่ก็ถุง 5,000
มาพริก 5,000 กีบ
บ่ได้กินข้าวจีตั้งแต่โดนได้บอกอีหลี แต่ละเทื่อไปปักซองก็ซื้อแต่แบบข้าวจีหวานอิหยังไปนั่นนะข้าวจีใช้นมบ่ค่อยได้ซื้อกิน
ตลาดมันก็บ่ทันเขาบ่ค่อยอยากขายแล้วเขามันโอ้ยโอ้ยนี่
แม่น แม่นโอ้ยระวังพอค่ะ
อืม
ตกอะเด้
โอ้มีทุกอย่าง
<laughs> เดี๋ยวบ่มีถุงยางไง พอแห้ง ถั่วก็งามงามเนาะมื้อนี้ของเรือหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย
อืม แม่เอาร้ายเลย
ว่าของเพิ่นเรือหลายอีหลีเลย โอ้ มีข้าวต้มขนมมักพริก ต้นหอม
อืม
เอ๊ะกระปุ้น นี่
มีหยังกินแน่แนวกินนี่
กับข้าวบ่ ยังแต่
เป็น
มีหมกไก่มีปิ้งตับมีไข่พะโล้มีห่อสมมี
แล้วปิ้งตับให้แน่
เลย
นี่มาขอดิน
เนยสรุปมื้อนี้บ่ได้กินหมูกระทะได้ลูกซื้อตลาดน้อยเพิ่นแหละ มื้อหน้าจึงกิน <laughs> ตอนแรกว่าเพิ่นให้ไปปักซอง
อ๋อ
แล้วสิไปซื้อ แนวมาเฮ็ดหมูกระทะแหละพอดีเจ้ามาก็เลยบ่ไปดอก
แฮ่
ดำหน้าให้ใหญ่ดีกว่า3 ก้อนละบ่สอง แซ่บอยู่บ่มาชิมมึงแน่คือหิวแท้
เป็นแซ่บ
ผู้คบคบคบมือก็แม่นแต่ขี้ดิน <laughs> ไม่อยากหรอ เออคุณพ่อคุณเคยกินแบบนั้นมันออกที่หวานๆแม่นบ่
หวาน
อืม
มีจับน้ำเนาะ
อืม
ต้องอ่านเป็นตับ
ปิ้งตับเบิ่งด้วยตับไก่บ่
แม่นตับไก่
ปิ้งตับไก่เอา สองไม้ มกอีหยังเนี่ยเจ้าว่านะ
หมกไก่มีเมนูไก่
มกไก่
แม่นหมกของไก่
มกเท่าไหร่
หมก5,000
เอามกหนึ่ง
เลย
ลองเบิ่ง
อืม
บ่แม่นอันได้ขายเป็นเท่าใดแล้ว <laughs> เจ้าเดียวนี่ เมามากับบ่รูปดอกเนาะ
อืม
เจ้าคือหูว่าชุมขออยู่พี่ ตามมาบ่
เราโลกาแล้วอะเขาจะอยู่ที่
อืม อันแนวกินได้มาเบิ่งให้ข่อยแหน่ มันมีหยังแหน่ของเจ้านะ
อันนี้มันเป็น ซี้นล้วนจ้ำจุ
ซี้นล้วนจ้ำจุ
แม่น เขาจะล้วนเด้ ล้วนคั้นส้มนาว
ชุดเท่าใด
ชุดหนึ่ง 15,000 กีบ
แล้วก็
อันนี้ถั่วดินต้มถุง 10,000
เออ เอาถั่วดินต้มหั่นแหละ อิหยังก็อยากได้ คันแม่ปุ้งอยากเลย อยากไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เอาซี้นล้วนจ้ำจุหั่นแหละ ให้พ่อเฒ่า มาคิดเงินบาดนี้ สิเบิดเท่าใดเนย
30 40 15 25
เจ้าห้า
30 40 50
50 60 ข้าวปุ้นเท่าใด
60
60 65
65 พอดีเป็น
เจ็ด
81,000
81,000 80,000 ซะนะ
โดย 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 โดย
แน่ จะไปหอยไว้อยู่ใหม่ข่อยซะ
โดย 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 โดย
ของน้องเนยก็ไล่เลยได้เนาะ เพิ่นจ่ายก่อน 5,000 เนาะ
เออ ยังแต่ตัวหอมมีหยังของเงินไล่ 85
หืม
85
เออ อันนี้เขาบ่บอกก็ลืมไปเด้ โอ้ย ก็แม่นกินเลยกินของลาวฟรีเนยเอ้ย โอ้ แม่น้ำนี่
15
15
เป็น 25 25 25 ใส่กับ 15 เป็น 40
<laughs>
50
50 แล้วเด้อ เป็นจ่ายเป็นไรเป็นเงินกีบเนาะ
60
65
10 เป็น 70 ตัวนี้เนาะ 70 81 แม่นแล้ว อะไรแล้ว
ป้า พ่อค้าใจดีอีหลีพี่น้องเอ้ย แถมบักพริกให้อีก โดย ขอบใจหลาย พอดีแหละเมือตำใส่บักถั่ว ใส่บักพริกหาวก็ปนกันหั่นแหละกับบักพริกหาว เออ แบบปลุกแล้วโลด ตื่น ตื่น มาสิ ตะเว็นเพ็ญแล้วว่าสิ แล้วฟ้าวมาเด้อลอยเด้อ ฟ้าวมาตัดหางกล้าให้เด้อ โดย ขอบใจ ขอบใจ ขายหมาน มันหมาน เบิดไปหลายหลายร้อยเติบพี่น้อง เกือบ 200 <laughs> ก็ยาไปซื้อกินนี่แหละ อันนี้กล้าใส่รถไถไว้ เพราะว่าหนึ่งมากะบ่อยากเอา บ่ทันได้พาเอาลงน้ำปานใด เพราะว่าดำแบบ ถ้ามันบ่ถืกขี้ตมอีหยังนี่ดำง่ายพี่น้อง ถ้าไปถืกขี้ตมแล้วเอาลงไปแช่ไว้เลย โอ้ย ดำยาก หนักกะหนัก อุ้มกะบ่ไหว <laughs> นั่นแหละ มื้อนี้กะดำนา เอา เดี๋ยวเอาข้าวจี่กับอันนี้ให้แม่ย่าก่อน กับบ่าวดาว เดี๋ยวอันแนวอยู่แนวกินก็ขึ้นเมือผู้ใดจั่งเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย เต็มกระตารถเลย ขี่รถลงมาพี่น้องได้ข่าวว่ารถเขาเจ้าเสียเด้เพราะว่าผู้เจ้าลงไปดำนาก็คืออยู่เถียงเฮาคือกันนี่แหละ เพิ่นก็อยู่นาแหละบัดนี้เพิ่นลงไปดำนาแหละรถน่ะป้าไว้อยู่เถียงแหละ บ่เห็นเนาะก็เลยขี่คันใหม่ลงมาคันเก่าก็ล็อกไว้ ขี่มาจอดไว้อยู่ป่านี่แหละ ก็เถียงนาน้องเนย ฝนก็คือสิตกแต่ว่ากะ เบิ่งสภาพอากาศแล้ว ครึมๆอยู่มื้อนี้ยาวให้ใหญ่ไปเบิ่งนำกันเนาะ นี่พี่น้องดำฮอดนี่แหละเด้อให้ใหญ่เฮาก็ได้ ให้ใหญ่ก็จะแข็งแน่พี่น้องเอ้ยเฮาอุ้ยเฮาดำจนว่า เจ็บหัวปวดมือเบิด <laughs> บ่ดาวก็อยู่แจ้ผู้ จักสิแล้วบ่แล้วพ่อน้องหลีก็บ่ได้มามื้อนี้ จักสิมาจักโมงบ่ฮู้คือกัน ไปดำแล้วไปดำแล้ว ไปน้ำแล้วพ่อใหญ่อ่อยนะ เขาจี้เด้ออยู่ข้างหน้า ดาวกินบ่ อันเมาแล้วบดเป็นแสน <laughs> บ่ฮอดแล้ว 80,000
แล้วเราก็หาวเขาว่าดองๆแล้วมือใด
มาหาสิพันกูใหายเพชรบ่ฮะ
มันบ่พอแล้วไปแสนผู้ละจ่ายเขา <laughs> อีหยังกะอยากอีหยังกะอยากค่ะนะก็เลยเบิดหลาย อันสิไปแล้วก็แถมพริกให้ถุงหนึงซื้อหลายโพดแล้วอ่ะ <laughs>
เราก็บ่เคยเห็นว่าส่งได้ซื้อหลายปานนี้นะว่า
เออ <laughs> มาถึงทุ่งแล้ว
สี่คนแบบว่าไปเมาตลาด
เอา น้องเนยกะซองน้องหลีกะซองอย่าง
วัน
เออ อันนี้ลิเอาไปชูไหมถาม
เพิ่งเรามามือได้แล้วโปโลแล้วแหละ
สองสามมื้อนะแสดงว่าเราหยุดดำหน้าแล้วว่ะ
แล้วหน้ามันโลกะมือมาขายที่เกาะเด้ มันโลกะนะ
ต้องหอยคานน่ะ
ไปนั่งกิน ให้น้องเนยไปน้ำมันพ่อใหญ่อ่อยมา พ่อน้องหลีพี่น้องสิมาบ่ แต่ว่าย่าน้องเนยนั่นโลกาให้อยู่เทิงผู้ใดพี่น้องจักสิได้จักมัดตอนขึ้นเมื่อจะสิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ ให้นี่ก็ยังบ่ทันได้ดำถ้าดำสุดท้ายบ่ดาวเพิ่นว่า ให้นี่อยู่น้ำกลัวหมู่แต่ว่าสิแข็งอยู่เพราะว่าเป็นดินทราย เนี่ยตัวดำก่อนก็เริ่มเคี้ยวเลยเด้ทั้งคันพอ จอดกินข้าวจี่ก่อนพี่น้องเอ้ย พอน้องหลีสิมาตอนแรกเลย โอเค เออหูจักดีแล้วบัดนี้
เอากะมาเอากะมา
อยู่ก้ามาบัดนี้เลย ปลดไว้ก้อนขนมนะอย่าเผากิน น้องเนยกับบ่ได้ให้ดำดอกพี่น้องเอ้ยมันนั่น
ก็คือ
<laughs> แล่นมาเอาน้ำแล้วแม่
ยำนี่แหละ
แข่งข้าวจี่เขา
เนี่ยพอได้แล้วถามไปขาย
ลุยลุยพี่น้องเอ้ยลุยให้ใหญ่กับสีฟ้าวดำแล้วบาดนี้
แต่ลูกของเราไปขายเองค่ะว่าหิวหมดได้ค่ะเว้ยเรากินชีวิตละ
<laughs> คำพอดาวไปขายรถตลาดนะ
จอดอยู่ได้กินอยู่ห่าง
<laughs> กำไรบ่ต้อง <laughs> ขาดทุนย่อยยับอีกว่ะ
ไล่บนต้น
<laughs> น้องดีว่าพอเจ้าคือบ่ไปขายรถ
แจกบ่ได้ว่าถูกคออีก
ขายอันตลาดพุ่มพวงอะนะพี่น้องเป็นพ่อค้า
คนพ่วงถูกคอชื่ออย่างหนึ่งแจกสองแจกสาม
ทุกคน อะไรอยู่
เพิ่นแจกฮอตสี่ฮอตห้า เด็กน้อยแถวหนทางสงสารแจกอีก
กำไรไม่ต้อง
สวัสดีพี่น้อง
ลุยให้ใหญ่ปะลุง
ขึ้นได้ยังดีขึ้นน่ะนะ
เอากัดจนนั่นนะ
ได้ขึ้นก็ยังดีขึ้นแต่แจกนั่นน่ะ
บ่แม่นมีจับแต่กล่องเลยพี่น้องเอ้ยจับแหน่จักน้อยหนึงแล้วก็สิลงไปดำพี่น้องเอ้ย หลายๆคนก็ว่า นั่นแหละก็บ่ว่าดอก คน
แล้วก็บุญ
ให้ยืนพักในแป๊บหนึ่ง
ได้บุญแต่บ่ได้เงินน่ะติ
<laughs> เงินไปลุบบ่
ได้เงินบ่รู้ได้บุญอยู่
ใครแต่ว่ามื้อนี้มันบ่แดดปะลุงเอ้ยค่ะมันแดดนะพอแห้งเนาะแม่
ได้บุญจะได้เงิน
เมื่อย
นี่ค่ะมันแดดนะเมื่อย ซื้ออัน
เหมือนหนังมาเลย
หน้าเขาจะแข็งเนี่ย
อย่าแข็งหั่นแหละเฮาดำจนว่าหน้าบิดหน้างอ
ไอ้เทิงนี่ก็โห
โอ้ยบ่ต้องเอาดอกขนาดไปดำน้องคลองพู้ <laughs> พังเบิ่ง
แกงแถวแคมอะไร
แข็งแต่แข็งเขาก็บ่ได้เมา น้ำกลาง
นี่นะแถวโน่นนี่ปุ๋ยย่างมานี่แข็งตลอดเลยนี่บอลขั้นน่ะ ทุกๆปี
คาราคาดตัวอะไร
คันมันแข็งหลายก็ดำห่างไปโลดนะ บ่ได้อึดบอลหน้าดำดอกเฮาดำห่างนะเฮานะ มันแข็งโพด
น่ะเพราะฉะนั้นไปเฮาเพิ่นเขาจะเอามาส่งให้บ่
เนี่ย
เอามาหาส่งให้บ่
เขาว่าหอยใส่หาย
ห้ามหาหา
<laughs> ไปแล้วแม่น้ำไปป้าอันใส่รถคิใส่รถอันนั้นไว้มอไซค์ไว้เพราะว่ายันหมดขึ้น ขอบคุณที่ติดตามรับส่งล่มไปล้ำหน้าก่อนบาทนี่มื้อแรงสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่ว่า ดำได้หลายสำได้แล้ว ตอนนี้ก็ได้สำที่พี่น้องเห็นนี่แหละนี่ นี่ได้สำนี
สวัสดีพี่น้อง้
เอาใหม่แม่บ่เห็นเจ้า
สวัสดีพี่น้อง
เลย
ลุย
สบายดีป่าลูก
จ้าสำบายดีเด
น้อ้งเนยกับผสมกะ
อพี่น้องขอบคุณหลายๆมื้อนี้ ซื้อตลาดพุ่มพวง น้องเนยเบิดแล้วบ่เนาะ